ต่อไปเชิญท่านณัฐชนนตามด้วยท่านผ่องศรีแซ่จึงครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมณัฐชนน ศรีก่อเกื้อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่เจ็ดอำเภอนาทวีสะบ้าย้อยสำนักแต้วสำนักขามของอำเภอสะเดาพรรคภูมิใจไทย ท่านประธานครับ ปัญหาเกี่ยวกับการจัดการที่ดินทำกินและเอกสารสิทธิ์ในเขตพื้นที่ โดยเฉพาะพี่น้องมาร้องเรียนไม่ว่าจะเป็นบ้านเลียบ ตำบลปลักหนูอำเภอนาทวีบ้านสนีตำบลทุ่งพออำเภอสะบ้าย้อยบ้านนาบ้านไร่ตำบลเขาแดงบ้านป๋องตำบลสะท้อนบ้านดารูทานคีรีบ้านม่วงตำบลสำนักแต้วนี่คือส่วนหนึ่งที่ผมเอ่ยชื่อท่านประธานครับ ท่านประธานไปยืนอยู่ในพื้นที่เขตเจ็ดแล้วเอาหนังกระติกยิงครับ รับรองครับว่า หินนี่จะตกในพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ท่านประธานครับในพื้นที่เขตเจ็ดทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตำบลท่านรู้ไหมครับมีกระทรวงต่างๆที่ไปดูแลเรื่องจัดการที่ดินแปดกระทรวงครับ สิบเก้ากรมสามรัฐวิสาหกิจและมีกฎหมายทั้งหมดสิบหกฉบับที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นนะครับวันนี้ในพื้นที่เองนะครับโดยเฉพาะสำนักงานที่ดินเนี่ยออกที่ดินในพื้นที่ได้น้อยมาก สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือสำนักงานปฏิรูปที่ดินหรือว่าสปก.ครอบคลุมทั้งอำเภอนาทวีครึ่งหนึ่งของสะบ้าย้อยสำนักแต้วสำนักขามทุกตำบล การพัฒนามันก็จะไปยากเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมอุทยานกรมป่าไม้กระทรวงมหาดไทยที่ดูแลพื้นที่รกร้างว่างเปล่าหรือพื้นที่สาธารณประโยชน์คนที่จัดการคือใครครับ สบต.ต้องจัดการดำเนินการให้กรมที่ดินสปก.อุทยานป่าไม้และกระทรวงมหาดไทยดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินนะครับทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกเอกสารสิทธิ์นะครับก็ขอกราบเรียนท่านประธานขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ